สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot เยวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งนะคะ เอาพลังงานบวกน่ารักน่ารักคลิปสั้นๆตรงนี้นะคะ มาให้ทุกคนเพราะว่าอันนี้เป็นคลิปที่ไข่ต้องการจะขอบคุณทุกคนเพราะว่า จากที่ถ้าสังเกตดูนะ ตอนนี้ยอดช่องของไข่นะคะ แตะที่ สามหมื่น ขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาเป็นต้นมา แปด เดือน แปด แต่ว่ายังไม่ได้ว่างทำคลิป ก็เลยมาอัดคลิปให้ตอนนี้แล้วก็มาทยอยลงให้นะคะ ต้อง เอเดนมาขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ที่รักและเอ็นดูผมนะครับ และขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็คอย support แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับแม่แล้วก็เอเดนนะคะ แล้วก็ครอบครัวของเราขอบคุณทุกคนมากเลย ทักทายทุกคนหน่อยสิลูก ทักทายทุกคนหน่อยสิครับ สบายดีไหมครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคือไข่ทำช่องมาประมาณสองปีกว่า แล้วก็คือ เป็นช่วง คือต้องบอกว่าช่วงปีแรกมันเป็นช่วงที่แบบว่าไข่แบบทำแบบอัพ ช่องแบบ speed เร็วมากที่มีคนติดตามเยอะแบบวุบเลยอะแต่พอช่วงเข้าไปที่สองเนี่ย พอแบบแต่งงานมีลูกอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็จะ เอ่อ ค่อนข้างจะ performance ก็อาจจะแบบนิ่งๆนิดนึง เมื่อเทียบกับ performance สมัยก่อนนะเนาะที่ใครแบบ boost ตัวเองแบบทำคลิปแบบเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะ ทีนี้เอ่อเดี๋ยวไข่ก็จะทำคลิปอยู่ให้เรื่อยๆนะคะ จะอยู่กับทุกคนส่งพลังงานบวกไปตลอด ไข่ฝากทุกคนติดตาม ฝากทุกคนเป็นกำลังใจ ฝากทุกคน support ฝากทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ติดตามใหม่ทุกท่านเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไข่จะทำคลิปพิเศษเพื่อเหมือนคล้ายๆกับบอก เอ่อ True Love Story หรือเส้นทางรักของไข่ เพื่อให้กำลังใจหลายๆท่านที่โดยเฉพาะใครที่มีประสบการณ์รักแย่ๆ เพราะไข่เป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่า อ่าใช่ไข่มีความสุขมากเลยในชีวิตปัจจุบันที่หลายๆคนเห็นแต่ก่อนหน้าที่จะมีความสุขแบบนี้ไข่ผ่านอะไรที่เป็นความเศร้าหรือความผิดหวังเสียใจมาทุกครั้งเยอะมาก และยิ่งยิ่งเหตุการณ์กับ คนรักที่เป็นสามีปัจจุบันด้วยแหละ มันเป็นบททดสอบแห่งรักมากๆที่ไข่จะเอามาเป็น guideline ให้กับทุกคนที่โดยเฉพาะใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่ที่ไม่ไม่เคยรู้ story ของไข่นะคะ แล้วก็ มันเป็นแนวทางที่ทำให้ไข่อะ มาเจอตัวเองแล้วกลายมาเป็นคนที่ทำ YouTube แล้วก็ทำไพ่ทาโร่อ่านไพ่ทาโร่นี่แหละเอาโอเค ทีนี้เอเดนก็ดุกดิกมากเกินไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวพาเอเดนไปนั่งก่อน ชุบ อึ๊บ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็เอเดนน่าจะแบบว่า เอเดนแบบว่ามัวแต่ห่วงเล่นนะคะ ก็ต้องต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะส่งพลังงานบวกๆพลังงานดีๆให้อยู่เสมอ แล้วก็แต่ละคลิปเนี่ยถ้าเอเดนอยู่นิ่งมากกว่านี้ เดี๋ยวจะพาเอเดนมาออกคลิปเหมือนที่เมื่อก่อน เมื่อก่อนทำคลิปเนี่ย ถ้าใครที่ตามใครมาตลอดจะรู้ว่าเอเดนออกคลิปตลอดสมัยก่อน เพราะว่ายังไม่ได้คลานยังไม่ได้วิ่งเล่น ยังไม่ได้ดุกดิกแบบนี้นะคะ ทีนี้ อ่ะ อันนี้ออกไปเล่นของเล่นแหละ ก็อยากจะอัดคลิปมาขอบคุณทุกคน เพราะว่าตื่นเต้นมากๆ <laughs> เอเดน เอเดนคือ ไปไปป่วนตรงนั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวต้องไปจัดการดูเอเดนหน่อยนิดนึง จริงๆแล้วก็มันก็อยู่ข้างหลังตรงนี้แหละ ไม่ได้อะไรมาก ก็นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจ อยากจะให้ทุกคนเชื่อมั่นและศรัทธาในพลังงานที่ดี อยากให้ทุกคนรักตัวเอง อยากจะอยากให้ทุกคนมีความสุขในการเป็นตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง แล้วก็เดี๋ยวไข่จะมาทำคลิปพิเศษแบบไม่ใช่บอกว่า เหมือนคลิปที่ไข่เคยทำมาบ้างสมัยก่อนเมื่อนานมาแล้วเป็นปีแล้ว แต่ไข่ไม่ได้ว่างมาทำอีก แล้วก็มีคน request อยากให้ไข่ทำ เพราะฉะนั้นคือถ้าใครเนี่ย โดยเฉพาะผู้ติดตามใหม่ๆด้วย ยิ่งอ่อ ยิ่งยิ่งยิ่งแบบว่า บางทีแบบ น่าจะได้เขาเรียกว่าเข้าถึง หรือว่าเหมือนอินมากกว่านี้ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยมีผู้ติดตามใหม่ๆเยอะมากๆขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันอะไรแบบนี้เนาะ ฉะนั้นคือบางทีหลายๆคนก็คืออาจจะไม่ได้แบบไปย้อนดูคลิปหลังๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไข่จะทำคลิปพิเศษให้สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องการมาขอบคุณแล้วก็ต้องการมาแบบว่า ส่งพลังงานบวกๆหรือว่า มาทักทายน่ารักน่ารักให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปอื่นๆ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามและ support อย่างนี้กันตลอดไป ตอนนี้อ่าก็จะเป็น สามหมื่น up ต่อไปมันก็จะกลายเป็น สี่หมื่น ห้าหมื่น แล้วต่อไปค่ะ อ่าไปเรื่อยๆนะคะ ไปเป็นแสนอะไรก็ว่าไป หลักแสนละ คือจริงๆแล้วคือ ถ้าสมมติว่าตั้งเป้าหมายจริงๆอะณตอนนี้คือ ตั้งเป้าหมายที่ที่ที่รอคือ ห้าหมื่น กับแสน แต่มันก็ต้องใช้เวลาในระยะหนึ่งเลย เพราะว่าช่องของไข่ไม่ใช่ช่อง entertainment แบบนั้นที่แบบว่ามีคนแบบเฮ้ยแบบดูคลิปตลกหรือดูคลิปบันเทิงหรือดูคลิปแบบ เพลงหรือดูคลิปอะไรที่แบบว่าเป็นไวรัลอะไรแบบนี้เนาะ มันจะเป็นคลิปที่เป็นเฉพาะเจาะจงสำหรับคนที่ดูดวงหรือดูไพ่ทาโร่เท่านั้น ฉะนั้นใครนะคะที่ชื่นชอบหรือแบบว่าใครที่รู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับคนอื่นอะไรแบบนี้ ไข่ฝากแชร์ ช่องหรือแชร์คลิปไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบอยากแชร์อะไรเงี้ย แชร์แชร์ช่องหรือแชร์คลิปของไข่แล้วก็ เพราะว่ามันเป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆที่ต้องการจะส่งให้ถึงหลายๆท่าน เพราะว่าไข่มีแรงบันดาลใจในการทำช่องแล้วเริ่มมาเป็นอ่า YouTube แล้วก็มาเปิดไพ่ให้ทุกคน เพราะว่ามันมีสตอรี่หลายๆอย่าง แล้วมันเลยทำให้ผันมาเป็นแบบแบบนี้ แล้วก็เป็นหมายให้กับว่า เป็นแรงบันดาลใจและพลังงานบวกๆ เพราะบางทีคนเราในชีวิตมันอาจจะขาดใครบางคนที่ให้กำลังใจหรือให้แนวทางหรือให้ข้อคิดบวกๆกับพวกคุณ เพราะฉะนั้นไข่ไข่ไม่ใช่แค่เปิดไพ่ดูดวงเท่านั้น แต่ไข่เหมือนคล้ายๆกับว่า เหมือนเป็น ถ้าสมมติคุณเป็นผู้หญิง เหมือนเราเป็นเหมือนแบบเพื่อนหรือเป็นพี่สาวหรือน้องสาวอะไรแบบนี้ที่มาแบบมาแชร์หรือแบบว่ามาให้กำลังใจหรือมาให้ข้อคิดกัน ถ้าคุณเป็นผู้ชายเหมือนคล้ายๆกับไข่อาจจะเป็น พี่ อ่าพี่หรือเพื่อนหรือน้องหรือเหมือนคล้ายๆกับอ่าจะมองว่าเหมือนคล้ายๆกับเป็นญาติห่างๆคนนึงอะไรแบบนี้ก็ได้ ที่แบบว่าเรามาทักทายกันเรามาให้กำลังใจดีกันเรามาส่ง ความรู้สึกบวกๆดีๆให้แก่กันนะคะ เพราะฉะนั้นไข่ถึงขอเอ่อขออนุญาตหลายๆท่าน โดยเฉพาะใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่ๆ หรือผู้ติดตามบางคนที่แบบว่าคอมเมนต์อะไรลบๆอะไรเงี้ยไข่ก็จะพยายามแบบลบหรือ ไข่ก็จะแบบพยายามแจ้งอะนะแต่ถ้าสมมติว่ามันแจ้งไม่ได้คือใครที่ข้อข้อความแบบคอมเมนต์ลบๆคิดลบๆอะไรเนี้ยไข่ก็จะลบออกทันที <laughs> นะคะเอาโอเคก็นั่นแหละขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต้องการมาขอบคุณแล้วก็มา ดีใจกับยอดติดตามที่ สามหมื่น อัพตอนนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวรอติดตามคลิปอื่นๆนะคะทุกคนใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์สวยๆก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช เอ ไอ ดี โอ แซด นะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ